เป็ด ลาบเป็ดเทพ อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนนี่แหละสู่พี่สู่น้องกิน พี่น้องมายาม มาตากข้าวซอย มาเกี่ยวข้าวมาตากข้าวซอย พู้นน่ะ ได้เป็ดอิหยังนี่
เป็ดเทพ ตัวบักใหญ่เลย
เป็ดเทพป๊าดโธ่เฮ็ดยกขึ้นเบิ่งดูมันตัวใหญ่ปานใด
พูดอ่ะ
เอ้าคั่วหลายเติบบ่ตอนนี้โอ
พูดอะไรเจอแล้วพูดตัวบักใหญ่เลยพูดอ่ะ
้ ป๊าดดิโธ่
ตัวบักใหญ่
นี่เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรลาบเป็ดแซ่บๆสู่ กิน เป็ดสดๆนี่ลาบแซ่บคัก เป็ดตัวใหญ่นั่นดีๆเลยสับดีๆเลย โอ้ยเนื้อเป็นตาแซ่บคัก
นี่เราบ่เป็นก็แซ่บ
สดเนาะ เป็ดสดๆก็สุดยอดแล้วนี่แหม เออ พี่น้องมายามกัน ลาบเป็ดสู่ กันกินน่ะ ยามเกี่ยวข้าว ให้ไตมัน
มาแล้ว
โอ้ ไตบักใหญ่เลย <laughs> ขัวซะก่อนบ่ใส่ขัวบ่
เออสิขัวซะก่อน
อืม
คั่ว
เอา
ลาบอะไรอะไร
เห็นแต่ยายคุณไปหันไปนี่
ซอย บ่ อย่าสิเอาตอนใหญ่นั่นใส่เด้อ
ไปดีข้างนอกพากันไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ดีข้างนอก
มีซอยนำ
โอ้ ขัวรวมกันเลยบ่ แล้วน้ำใส่จักหน่อย ให้ขัวรวนมันซะก่อน
รวนนิดหน่อย
อันนั้นปิ้งบ่เนี่ยใส่ด้วยแนวปิ้ง
อันนี้ปิ้ง อันนี้ไว้ถ้าปิ้ง ปิ้งแก้ม
อืม
เออ ปิ้งแก้มเบียร์แอมแอม
โอ้
อันนี้สิรวนจักหน่อยแล้วก็สิไปลาบ อันนี้เป็นเนื้อต้ม
ต้มน้ำลาบน้ำ
ต้ม ลาบ ปิ้ง เอาได้ครบทุกสูตร
ใส่เลย โอ้โอเคโอเคเออ
โอเค อันนี้ก็จะเอาไปปรุงนะคะวันนี้จะเอาไปปรุง
เออเอาตั้งไว้
จะไปปรุง
มะพร้าวเงียบ
เริ่มปรุงแล้วบ่
เริ่มปรุงค่ะ
สูตรพิสดาร
พริกป่น
อ๋อพิส
พริกข้าวคั่ว
เออ ได้เลยยิ้มได้ไหมล่ะแม่ค้าอันผู้
แซ่บอยู่แล้วแซ่บอยู่แล้ว
กุ๊กไหม <laughs>
อ่ะผงนัว
โอ้โห
ผงนัว
ผงชูรส
เออ ผงนัวนาว
เออ
มะนาวด้วย
คือสิฟ้าวแท้อันกุ๊กก็ได้
โอ้ผู้หิวนางทานแล้วค่ะ
อืม
แซ่บอยู่แล้วคนสวยปรุงแซ่บอยู่แล้ว จังได้ก็แซ่บ เขาหน้า
เอียงมาทางเพจนำแหน่
อืม
กำลังยกเลย
ใส่น้ำปลา
เอาปลาร้าใส่น้ำปลาร้าปลาร้าเออ
สองช้อนจ้า น้ำปลาร้าใส่ของนัว
อืม
อันนี้สูตรอุดรนะคะ ต้มมาจากอุดรของแซ่บ
เออ
ร้านสอเจริญ น้ำปลาร้า
โอ้ มีผักจากท้องฟ้าหล่นมา <laughs> นี่ล่ะ
แล้วก็ ต้นหอมผักซี่ผักหอมเปรย์สะระแหน่ผักชี
นี่ล่ะอยู่นาแท้ๆ
เก็บได้แถวนี้มาใส่เลย
เอาเลือดไปใส่เลือดน่ะเอาเลือดมาหั่นใส่ไหม เลือดมาหั่นใส่ แล้วล่ะเลือดอยู่ในนู่นน่ะเออ
เลือดบ่เดี๋ยวเลือดลอดเลือดน้ำ
อยู่ในหม้อ
นั่นล่ะไปเท่าไปน่ะ
อยู่ในหม้อ
ไปเท่าใช่ไหมอืม เอามาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแค่หม้อ
โอ้ มาหั่นเลือดใส่น้ำ บ่ได้เฮ็ดลาบเลือด เออเครื่องในใส่นำตัว
สาธุนะ
ตับแต่ไตมันเด้ เอาไตใส่นำตัว ใส่หมู่นั่น ใส่น้ำ
เอาใส่น้ำตับน้ำ
เออนั่นตัว เอาขึ้นมา ซุมนี้บ่ต้องทอดเพราะอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนมันเป็นจั่งซี้ มันหา อุปกรณ์ยาก ทุ่งนา ข้าวก็ตากเต็มอยู่ เอา กุ๊ก <laughs> เออโอ้ไตใหญ่เออ เออเลือดมันหั่นแล้วบ่
เลือดเดี๋ยวกันไปหั่นไปหั่นแป๊บนึง
หันหน้ามาใส่กล้องนี่แม่นล่ะเฮ้ย หันดากใส่แม่นเฮ้ย
ปลาร้ามันจะแซ่บ
เอาดาบใส่
อันนี้เครื่องในมัน
เรื่องดาบ
กุ๊ก
อันนี้เครื่องใน
กุ๊กกุ๊กชาวนา
เจ้าหน้า
เอามือเอานิ้วโป้ใส่นำก็ได้ <laughs> เลือดก็จะเอาหั่นล่ะมันจั่งแซ่บ
เสริมเลือดน้ำค่ะ ผู้เฒ่ารอกิน
อืม หาตำบักหุ่งกับแจ่วบองก่อนเด้อ
ร้านอาหารบ้านทุ่ง
ก่อนสิเอา
อันนี้เครื่องในพร้อมค่ะ เครื่องในพร้อม
โอเค
อยู่ที่รับเจ้าผู้ให้กินแล้วก่อน
อยู่เมืองอยู่แท้ครับทุกคน
อืม
แซ่บได้หลายค่ะ
ข้าวคั่วเด้
ข้าวคั่วใส่แล้วจ้า
เอาซิมเบิ่งดูบัดนี้ เป็นยังไง
เอาค่ะ คันผู้เฮ็ดซิมบ่ได้ ให้คมซิม
พริก พริกใส่ไปพริก
ซิม
เป็นยังไง
สุดยอดค่ะ สุดยอด ผู้ใดว่าบ่แซ่บไปหาหมอนะคะ
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเป็ดอยู่ทุ่งนานี่
ผู้ใดว่าบ่แซ่บไปหาหมอเลย
ตากข้าวกินลาบเป็ด ซุมพี่ซุมน้อง
โอเค เรียบร้อย อาหารลาบเป็ดแบบเร่งด่วน ลาบ